สวัสดีตอนเช้าเนี่ย ป้ามาให้ดูน้ำค้าง เนี่ยอันนี้ 11 โมงเช้าเนี่ย ยังมีน้ำค้างอยู่เลย 11 โมงเช้าเนี่ยน้ำค้าง น้ำค้าง ยังมีอยู่เลย ให้ดูรถวิ่งผ่าน ให้ดูรถวิ่งผ่านนี่น้ำค้างนี่เห็นไหม 11 โมงเช้าน่าจะเที่ยงอยู่แล้ว ยังมีน้ำค้างอยู่เลยนี่ วันนี้ไม่มีแดดเลยนะเนี่ย ไม่มีแดด นี่ดู เห็นดอกกุหลาบไหม มันหนาวมันก็ออก มันหนาวมันก็ออก ดูไอ้มะกรูดเยอะเลยเนี่ย เห็นมะกรูดไหมเนี่ยมะกรูดเยอะเลย เนี่ยมะกรูด มะนาวก็ให้เหลืองไปหมดน่ะนะเนี่ยเห็นไหม มะนาวเหลืองไปหมด มะนาว มะกรูดดกมากเลยเนี่ย อยู่ในช่องฟิตยังไม่หมดเลย ไม่รู้จะไปแจกใคร เสียงรถวิ่ง <coughs> นี่ไงตะไคร้เห็นไหม บางทีมันก็จะตายบางทีมันก็ไม่ตาย ตะไคร้นี่ นี่ต้นแพรนะเนี่ยดูสติปตัด นี่อะโวคาโดเนี่ย นี่มีน้ำค้างเนี่ย จะเที่ยงแล้ว เนี่ยมันละแมวมันหล่นทีละลูกสองลูก เห็นไหม เห็นไหมมันห้อยลงมาทางเนี้ย ไม่รู้มันห้อยมาทำไมทางนี้ ทางง้นที่เยอะแยะไม่ไป ห้อยลงมา ห้อยลงมา ให้ดูน้ำค้าง ดูอะไร เนี่ย เห็นไหม เห็นน้ำค้างไหม นี่ดูน้ำค้างเนี่ย เห็นไหม จะเที่ยงแล้ว น้ำค้างยังไม่หมด ค้างยังไม่หมดเลย จะเที่ยงแล้ว ป้าก็ให้ดู แกเหงาไปงั้นเนี่ย อันนี้คิดว่าเป็นกะหล่ำปีนะเนี่ย กะหล่ำปี ถั่วนี่ งามดีจัง เนี่ย นู่นเห็นผักไหม เห็นผักป้าไหมนู่น งามไป แต่ไม่มีมากปีเนี้ย โอ้ย มีมากก็กินไม่หมด ป้ากลัวหนอน กลัวหนอน กลัวหนอน ดูเนี่ย นี่ ดูน้ำค้างนะ เห็นไหม น้ำค้างมันยังเกาะอยู่เลย จะเที่ยงอยู่แล้วเนี่ย เห็นไหม กะหล่ำดอก น้ำค้างยังเกาะอยู่เลย นั่นน่ะ ผักคะน้า ตั้ง 2 ปีที่แล้วละ ไงถั่วเนี่ยมันยังไม่มีฝักใหญ่เท่าไหร่นะ ยังไม่มี ยังไม่มี อันนี้มันขึ้นก่อนของปีที่แล้วมันไม่ตาย ดู มีผักแต่ไม่กล้ากินกลัวหนอน ดูนะ เห็นไหม ท้องฟ้า ท้องฟ้าไม่มีแดด จะเที่ยงแล้ว น้ำค้างยัง นั่น ดูต้นพลัม พลัม แอปเปิ้ล แอปริคอต แพร์ องุ่น โอเค แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ลูกๆหลานๆ ป้าก็ไม่มีอะไรทำไง มาดู อะไรต่ออะไรไป โอเค แค่นี้ก่อนนะ ดู ข้างบ้านครับ โอเค แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ